บีมพี่เอาสินสอดมาแล้ว
อุ้ย ทุเรียนทอง
มูลค่า10 ล้านบาท
ฉันกล้าพูดนะไอ้หน้าทุเรียน
ถ้าไม่เห็นค่าก็อย่ามาด้อยค่าทุเรียนสิคะ
ทุเรียนมูลค่า10 ล้านลูกนี้ฉันจะยกให้เธอ ออม
น้องดาววีคิดสมาย
เข้ามาเลยพี่มิ้ว
เอ้ากลับมาแล้วเหรอบีม
นี่พี่มิ้วแฟนบีมเองค่ะ พี่มิ้ว นี่พี่แบ๊กพี่ชายบีม
สวัสดีครับ
สวัสดี
ไปพี่มิ้วไปนั่งกัน
แล้วนี่เป็นใครมาจากไหนทำงานอะไรล่ะมิ้ว
ผมทำสวนครับ
ฮะทำสวน
ใช่ครับ
อะไรกันเป็นแค่คนสวนเนี่ยนะ
แต่ไม่ใช่สวนธรรมดานะพี่แบ๊ก เป็นสวนทุเรียน
ก็ถือว่ายังดีอยู่ แล้ววันนี้พามาหาพี่มีอะไร
พอดีผมจะมาคุยเรื่องสินสอดงานแต่งนะครับ
จริงๆพี่ก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากมายหรอก แต่พี่ก็มีน้องสาวสุดที่รักอยู่แค่คนเดียว งั้นพี่ขอสัก10 ล้านก็แล้วกัน
10 ล้านเลยเหรอครับ
ใช่ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าแกจะดูแลน้องสาวพี่ได้ยังไงล่ะ
แค่10 ล้านเองพี่มิ้วแป๊บเดียวก็หาได้แล้ว
ครับ ผมรับปากว่าจะหามาให้ได้ครับ ได้นะครับทั้งหมด40 บาทครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยหยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะทุเรียนฉันคืนมา
ฉันขอโทษค่ะ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษค่ะ
ออม
มิว
เราไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะตั้งแต่เธอย้ายบ้านไป
จะว่าไป ก็เกือบ10 ปีแล้วเนาะ
ใช่ เราคิดว่าจะไม่ได้เจอเธออีก แล้วเธอมาทำอะไรแถวนี้เหรอ
เออ พอดีฉันตกงาน เลยมาหางานทำแถวนี้ แต่ ยังไม่มีที่ไหนรับฉันเลย
อ้าว แล้ว อย่างนี้เธอจะทำยังไงต่อล่ะ
ฉันก็คงจะเดินหางานแถวนี้ไปเรื่อยๆก่อนนั่นแหละ อ่ะ นี่ ฉันคืนให้ เมื่อกี้ฉันขอโทษนะ ที่ขโมยไป
เธอไม่อยากกินแล้วเหรอ
ฉันอยากกินนะ แต่
ไม่เป็นไร ฉันให้ เธอเอาไปกินเถอะ
ขอบคุณนะมิว ขอบคุณมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไร เออ ออม เอางี้ไหม เดี๋ยวเธอมาช่วยฉันขายทุเรียน แล้วฉันให้พิเศษ ถือว่าเป็นค่าจ้าง
ได้สิ ขอบคุณมากเลยนะมิว ทุเรียนจ้า พูละ20 บาทเลยจ้า หวานหวานอร่อยอร่อยจ้า
เป็นไงบ้างออม เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอก แค่นี้สบายมาก
โอเค แล้ววันนี้ลูกค้าเยอะไหม
ก็พอได้นะมิว
อืม
บีม นั่นมันมิวแฟนแกนี่ ยืนอยู่กับใครอ่ะ
หืม
พี่มิว ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
อ๋อ นี่ออมเพื่อนพี่เอง เขาตกงานพี่ก็เลยให้มาช่วยขายทุเรียน
ภูละ20 บาท ขายถูกแบบนี้ต้องขายกี่ชาติถึงจะได้เงิน10 ล้านมาให้น้องสาวฉัน
นี่พี่มิวขายเอาสังคมไม่เอากำไรหรือไงแล้วแบบนี้เมื่อไหร่บีมจะได้แต่งงานเนี่ย
ที่ขายถูก เพราะอยากให้คนที่ไม่มีโอกาสได้ซื้อกิน ได้กินในราคาที่ถูกและสบายกระเป๋าด้วย
ใจดีกับคนอื่นแต่ตัวเองเอาตัวไม่รอด
เราไปกันเถอะค่ะพี่แบ๊กบีมเริ่มร้อนแล้ว
ไป หาค่าสินสอดมาให้ได้เร็วๆด้วยล่ะ
มิว นั่นแฟนมิวเหรอ
อืมใช่ ตอนนี้ เรากำลังหาเงินค่าสินสอดไปแต่งกับเขาอยู่น่ะ
สู้ๆนะมิวเราเชื่อว่าคนเก่งๆแบบมิวไม่นานจะต้องทำได้แน่นอน
ขอบคุณนะออม
นี่บีมแฟนเธออยู่ไหนยังไม่มาอีกเหรอ
น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละพี่แบ๊ก
ไม่ใช่หาค่าสินสอดไม่ได้จนหนีไปแล้วเหรอ
ไม่หรอกพี่แบ๊กพี่มิวเขารับปากบีมแล้ว
ทำไมพี่ได้กลิ่นเหม็นเหมือนทุเรียนเลยบีม
นั่นสิบีมก็ได้กลิ่นเหมือนกันเหม็นมาจากไหนเนี่ย
หรือว่า
บีม
พี่มิว
พี่เอาสินสอดมาแล้ว
ทุเรียน
ทุเรียน
พี่มิว เนี่ยบอกนะว่าเอาทุเรียนมาเป็นสินสอดให้บีม
ใช่ทำไมเหรอบีม
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอเอาทุเรียนมาเป็นสินสอดน้องสาวฉันมันจะดูถูกกันเกินไปแล้ว
ผมดูถูกยังไงครับ ทุเรียนไม่ใช่สิ่งไร้ค่าเพราะทุเรียนนี่แหละครับทำให้ผมมีทุกวันนี้
โหย ฉันกล้าพูดนะโธ่ไอ้หน้าทุเรียน
นี่ ทำไมต้องมาดูถูกกันด้วย ถ้าไม่เห็นค่าก็อย่ามาด้อยค่าทุเรียนสิคะ
ปากดี แกเป็นมิตรทุเรียนหรือไง ถ้าแกเห็นค่าแกก็เอาสินสอดทุเรียนไปเลยฉันไม่แต่งหรอก
ได้ ถ้างั้นทุเรียนมูลค่า10 ล้านลูกนี้ ฉันจะยกให้เธอ ออม
ฮะ
ฮะ10 ล้าน
10 ล้าน
เป็นไปไม่ได้ ทุเรียนบ้าเลยนั่น10 ล้าน
ก็เพราะมัน ไม่ใช่ทุเรียนธรรมดานะสิ แต่มันคือ ทุเรียน ที่ทำมาจากทองคำแท่ง มูลค่า10 ล้านบาท
อุ้ย ทุเรียนทอง บีมเร็ว
พี่มิว มิวขอโทษเรากลับมาแต่งงานกันเหมือนเดิมนะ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 พี่มิวนะ
เสียใจ คนที่ผมจะแต่งงานด้วย ก็คือออม ออม แต่งงานกับผมนะออม
ค่ะ
ไม่ ไม่
พี่แบงค์เป็นไร
คุณต้องแต่งงานกับน้องสาวผม คุณผมขอร้องบีม
พี่แบงค์พี่แบงค์
คุณต้องแต่งงานกับน้องสาวผม
พี่แบงค์เป็นไร
นะครับผมขอร้องผมอยากได้ทุเรียน
เพราะแฟนแกคงชอบแต่อาหารบ้านๆ
พ่อก็ลองชิมฝีมือของมิวสิคะ
ข้าวหมูทอด แกจะให้ฉันกินเนี่ยนะ มันไม่ได้เรียกว่าอาหารด้วยซ้ำฉันเป็นคนทำฉันรู้
พ่อ
เอาว้า
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
พวกแกจะมาทำไม
หนูพามิ้วมาหาพ่อ แล้วก็ จะมากินอาหารฝีมือพ่อด้วยค่ะ
ฉันยุ่งอยู่ ออกไปเลยไป
งั้น หนูออกไปรอที่โต๊ะนะคะ ไปเถอะ คุณเป็นไงบ้าง
ผมไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องคิดมาก
วาแค่อยากพาคุณมาเจอพ่อ แต่ไม่คิดว่าพ่อจะทำแบบนี้
ไว้สักวัน ผมจะทำให้พ่อคุณยอมรับผมเอง
นี่ อะไรคะพ่อ
ก็ข้าวไข่เจียวไง แฟนก็เป็นพ่อครัวแค่นี้ก็ไม่รู้เหรอ
พ่อ
ทำไม ฉันก็เลือกเมนูธรรมดาธรรมดา ที่เหมาะกับแฟนแกมาให้แล้วไง จะให้ทำอาหารระดับภัตตาคารมาให้ ก็คงเสียของ เพราะแฟนแกคงชอบแต่อาหารบ้านๆ
พ่อ ทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะคะ
ก็ฉันพูดความจริง ทำไม แฟนแกกินไม่ได้หรือไง
ผมทานได้ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับอาหาร พ่อทำอะไรมาให้ ผมก็ทานได้ทั้งนั้น
ยอมรับแล้วสินะว่าเป็นแค่เชฟบ้าน
พ่อทำไมถึงทำแบบนี้คะ
ๆอะไร ฉันทำอะไร
ก็ที่พ่อกระแทกจานใส่แล้วก็พูดจาแดกดันแฟนหนูไงคะ
ทั้งหมดก็เพราะแกไง เพราะแกไม่มีปัญญาหาแฟนที่ดีกว่านี้ได้ พ่อเป็นถึงเชฟระดับมิชลิน แต่แก หาแฟนที่เป็นได้แค่พ่อครัวบ้านๆ
มิวเขาไม่ได้เป็นพ่อครัวบ้านๆนะคะ เขาก็เป็นเชฟคนหนึ่งเหมือนกัน
เชฟเหรอ ฉันไม่นับคนกระจอกกระจอกเลยก็ว่าเป็นเชฟหรอก
มิวเขาไม่กระจอกนะคะพ่อ เขาก็ทำอาหารได้เก่งไม่แพ้ใคร ถึงไม่ใช่อาหารหรูๆ แต่ทุกคนที่ได้กิน เขาก็ชอบฝีมือของมิวกันทั้งนั้น
แล้วไง สุดท้าย มันก็เป็นได้แค่พ่อครัวบ้านๆอยู่ดี
งั้น พ่อก็ลองชิมฝีมือของมิวสิคะ
เอาสิ แต่ถ้าไม่อร่อย แกต้องเลิกกับมัน กล้าไหมล่ะ
ได้ค่ะ แต่วามั่นใจ ว่าพ่อจะต้องยอมรับฝีมือของมิว พ่อยอมชิมอาหารฝีมือคุณแล้ว สู้ๆนะคะ วาเป็นกำลังใจให้ สู้ๆ
ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่ จะไม่ทำให้คุณกับพ่อ ต้องผิดหวังในตัวผม
อย่าเก่งแต่ปากแหละ
พ่อคะ
แล้วพ่ออยากกินอะไรล่ะครับ
แกคิดว่าแกทำอะไรอร่อยที่สุด แกก็ทำมา
ได้ครับ
ข้าวหมูทอด
ใช่ครับ
สมกับเป็นแกดีนี่
รสชาติเป็นไงบ้างคะพ่อ
ก็งั้นแหละ ไม่เห็นอร่อยเหมือนที่แกบอกเลย
พ่อโกหกทำไมอร่อย แล้วพ่อจะยิ้มตอนชิมทำไม
เพราะฉันสะใจไง เพราะแกต้องเลิกกับมันตามสัญญา
ไม่ หนูไม่เลิก พ่อแกล้งทำเป็นไม่อร่อย เพราะว่าพ่อไม่อยากให้หนูคบกันต่อ อย่าคิดว่าหนูรู้ไม่ทันพ่อนะ
อย่าว่า
ถ้าพ่อไม่ชอบมิว หนูก็จะไม่มาให้พ่อเห็นหน้าอีก
เยวากลับมาคุยกันก่อนเยวา เยวา เยวา
ขอโทษนะครับพ่อ เดี๋ยวผมไปคุยกับวาให้นะครับ
พ่อต้องกินข้าวตามที่หมอบอกนะคะ ไม่อย่างนั้นอาการก็จะไม่ดีขึ้น
ฉันไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น แล้วอีกอย่าง แกจะให้ฉันกินเนี่ยนะ มันไม่ได้เรียกว่าอาหารด้วยซ้ำ ฉันเป็นคนทำ ฉันรู้
พ่อ
งั้นทานของผมสิครับ ข้าวไข่เจียวสูตรของที่บ้านผมเอง อาจจะถูกปากพ่อมากกว่าก็ได้นะครับ ตอนเด็กๆเวลาผมป่วย แม่ชอบทำข้าวไข่เจียวให้กิน พอกินแล้วผมจะรู้สึกดีขึ้น แข็งแรงขึ้นทันที แม่บอกว่าเพราะเขาทำด้วยความรักความเป็นห่วง ผมก็เลยหายไวขึ้น
พูดจาเพ้อเจ้อ แต่มันก็อร่อยจริงๆนั่นแหละ อาหารที่ทำด้วยความรักเนี่ย ฉันยอมให้นายคบกับวาก็ได้
จริงเหรอคะพ่อ นี่พ่อยอมให้หนูกับมิว
ใช่ แต่มิวต้องมาช่วยงานพ่อที่ร้านนะ จะได้ฝึกแล้วก็รับช่วงต่อไปด้วย
ขอบคุณนะครับที่เชื่อใจผม
อืม